Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ภารกิจแรกพิชิตมาร มัทธิวบทที่ 4 ข้อที่ 1 ครั้งนั้นพระวิญญาณทรงนำพระเยซูเข้าไปในถิ่นทุรกันดารเพื่อมารจะได้มาทดลอง ก่อนที่พระเยซูจะเริ่มพระราชกิจ พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ทรงนำพระองค์เข้าในถิ่นทุรกันดาร พระเยซูไม่ได้ปฏิเสธหรือกลัวต่อถิ่นทุรกันดารและการทดลองเลย แต่พระองค์ทรงยินยอมเชื่อฟังต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์ทรงสงบ นิ่ง มั่นคง มุ่งมั่น เดินเข้าสู่ถิ่นทุรกันดารเพื่อจะเผชิญกับมารซาตานเจ้าแห่งโลกนี้ พระองค์เข้ามาในโลกด้วยภารกิจที่สำคัญยิ่ง คือการปลดปล่อยเชลยบาปให้เป็นไทดังนั้นงานแรกของพระองค์คือการชนะมาร ไม่ใช่เป็นการต่อสู้ด้วยพละกำลังหรืออาวุธ แต่เป็นการต่อสู้ภายในจิตใจของพระองค์ การอดอาหาร 40 วัน 40 คืน ร่างกายพระเยซูอ่อนระโหยโรยแรงและหิวกระหายอย่างยิ่ง สงครามก็เริ่มขึ้นในความหิวโหย ความต้องการอาหารของร่างกาย แต่พระองค์เอาชนะความต้องการของเนื้อหนัง เพราะสิ่งจำเป็นกว่าอาหารฝ่ายกาย คือพระวจนะคำของพระเจ้า แม้มารแพ้ในยกแรก มันก็ไม่ยอมถอย มันยังคงทำสงครามกับพระเยซูต่อ ด้วยการนำพระองค์ให้ทดลองพระเจ้า แต่พระองค์ไม่หลงกลที่จะทดลองพระเจ้า เพราะการทดลองคือการไม่เชื่อวางใจในพระบิดา มารแพ้ถึง2ยกก็ยังไม่เลิกรา มันจะพาพระเยซูขึ้นไปบนภูเขาสูง ให้มองเห็นอาณาจักรทั้งโลกจะเป็นของพระองค์ หากก้มกราบนมัสการมัน แต่พระองค์ไม่มีความทะเยอทะยานที่จะเป็นใหญ่เช่นนั้น พระองค์จึงบอกมารว่าเราจะนมัสการพระบิดาเท่านั้น มารแพ้อย่างหมดรูปและไม่สามารถขัดขวางพระองค์ได้อีก พระเยซูจึงสามารถเริ่มต้นพระราชกิจของพระองค์ในโลกได้แล้ว หากพระเยซูแพ้การทดลอง มนุษย์ทุกคนจะพินาศ พระองค์ยอมหิวอาหารอย่างรุนแรง เพื่อเราทั้งหลายจะไม่หิวอีกเลย พระเยซูไม่สงสัยพระบิดา เพื่อเราจะเชื่อวางใจในพระเจ้า พระเยซูไม่ยอมก้มกราบนมัสการมาร เพื่อเราทั้งหลายจะนมัสการพระเจ้า วันนี้คริสเตียนพ่ายแพ้การทดลองของมารมากมาย เพราะเราไม่ยอมแบกไม้กางเขนของเราเองติดตามพระองค์ไป แต่เราชอบเดินในทางกว้างที่มารเชื้อเชิญเราไป ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ